สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ พามาชมทุ่งนะคะ ทุ่งนา เป็นจั่งใดคะ มองเข้าไปสบายตาบ่คะ อันนี้ก็เป็นนาปังนะคะ นาปัง ซึ่งมื้อนี้ก็บ่เคยพามาโดนแล้ว เพราะว่ามีงานทำนะคะ งานทำก็เป็นงานแบบฟรีแลนซ์นะคะ ไปขนส่งอาหารนะคะ อยู่ในเมือง ก็ห่างจากนี่ประมาณ 10 กว่าโล ก็บ่ไกลปานใดนะคะ ก็มานอนอยู่ทุ่งคือเก่า เนื่องจากเกษตรที่ทำก็คือทำมันขาดทุนนะคะ ขาดทุน ว่าทุ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นของเศรษฐีในเมืองนะคะ เพิ่นมาซื้อไว้ แล้วก็ลุงก็เป็นคนทำนะคะ ก็จ่ายค่าเช่าให้เขานะคะ ซึ่งมันเป็น เปิดใจเกษตรกร อันนี้ก็คือที่เฮ็ดก็คือเป็นเกษตรกร แต่ว่าที่นาที่ดินต่างๆ เนี่ย ที่มองไปก็จะเป็นของเศรษฐีที่อยู่ในเมืองนะคะ เพิ่นมาซื้อไว้ประมาณ 100 ไร่นะคะ 100 ไร่ ตอนที่เพิ่นมากว้านซื้อก็ซื้อไว้หลายแปลง แปลงละ 2 ไร่ 3 ไร่ 5 ไร่ 10 ไร่ รวมไปแล้วเป็น 100 ไร่ 100 ไร่นะคะ ซึ่งปล่อยถิ่มไว้ที่นานะคะ ปล่อยถิ่มไว้นะคะ ลุงลาวก็ไปติดต่อถามเจ้าของที่เพิ่นว่า ขอเฮ็ดนะคะ อาจจะจ่ายค่าเช่าให้นะคะ กะเพิ่นซื้อก็มาในราคาหลักหมื่นนะคะ ไร่ละหลักหมื่น แบบบ่แพงนะคะ ไร่หลักหมื่น แต่ตอนนี้เพิ่นสิขายไร่ละประมาณ 200,000 นะคะ ไร่ละ 200,000 คูณไปนะคะ 100 ไร่ เพิ่นบ่ขายเทื่อเดียวเด้ เพราะว่าเพิ่นทำเป็นผืนใหญ่แล้ว ก็คือประมาณ 100 ไร่นะคะ ประมาณ 100 ไร่ ไร่ละ 200,000 แต่ตอนที่เพิ่นซื้อไปเนาะ สมัยนั้นหลายแล้ว หลายสิบปี เป็น 10 ปีนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นไร่ละ 200,000 ก็มีคนมาเบิ่งหลายเทื่อแล้วนะคะ มีคนมาเบิ่งหลายเทื่อแล้วว่าสิมาซื้อเฮ็ดโรงงาน เฮ็ดหมู่บ้านจัดสรร ก็บ่มีไผเอานะคะ เพราะว่ามันก็เป็น ถ้าถนนเข้ามามันก็สิเป็นทางแดงอยู่นะคะ แต่ว่าถนนมันเข้ามาแล้ว โครงการคอนกรีตเข้ามาแล้ว แต่ยังบ่ถึงนะคะ อาจสิรออีกจักปีหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เจ้าของที่เพิ่นก็อาจจะให้ผู้อื่นเช่าในปีหน้านะคะ เพราะว่าทำสัญญาปีต่อปีนะคะ ก็นี่ก็คืออยากให้เบิ่งวิถีชีวิตของเกษตรกรจริงๆก็ คือต้องเช่า นะคะ ขาดทุน ข้าวถูก คิดเบิ่งนะคะ ของม่วนก็ มีอยู่แปลงหนึ่งอยู่พู้นนะคะ โซนพู้น ประมาณ 6 ไร่ แต่ถ้าจะออกถนนก็ออกบ่ได้นะคะ ต้องผ่านที่ เจ้าของที่อันนี้เพิ่น ก็บ่เป็นหยังนะคะ เพราะว่าเราก็ ไปเรื่อยๆ เพื่อจะมีหนทางนะคะ แต่ตอนนี้ลุงเพิ่นก็ไปซื้อหม้องใหม่แล้ว ที่มันสามารถที่จะ เฮ็ดนา ดูแลเป็นนี่ข้าวงามมากนะคะ ปรับปรุงที่ดินที่หยัง ก็มันปรับจั่งใดมันก็เป็น ดินของเพิ่นเนาะ บ่แม่นของเรา นี่คือสะท้อนชีวิตเนาะ สะท้อนชีวิตของชาวนา ชาวนาตอนนี้อาจจะบ่มีที่ก็ได้ นะคะ แต่ลุงที่เพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นมีที่หลายอยู่ แต่เพิ่นชอบทำนานะคะ เพิ่นก็เลยมาเช่า เพิ่นไปซื้อใหม่อีกแล้ว 50 ไร่ อีกในหมู่บ้านหนึ่ง แต่ว่า อาจจะมีน้ำหลายกว่านี้นะคะ อันนี้น้ำซื้อมา ดูดมาจาก ห้วย นะคะ ก็พามาเบิ่งบรรยากาศ แล้วก็สะท้อนชีวิตชาวนาเกษตรกรนะคะ ซึ่งทำกินแล้วก็มี ผลผลิตออกมาถึงจะดีแต่บ่เป็นราคานะคะ ผลผลิตดีมากแต่ไม่เป็นราคา ข้าวถูกตอนนี้ นะ ข้าวถูก ตอนที่ลุงเฮ็ดนาปีไปลาวก็ยังบ่ทันได้ขายนะคะ เก็บไว้ เก็บไว้มันก็ทุนมันก็กองไปเรื่อยเนาะ ต้องขยันอีหลีนะคะ สำหรับคนที่จะเฮ็ดนาปีพร้อมนาปังพร้อม ข้าวโซนนู้นใหญ่เบิดแล้ว นะคะ มันจะมีอีกโซนหนึ่งทางพู้น ข้าวใหญ่เบิดแล้วนะคะ เป็นเทื่อแรกที่มา เว้าต่อหน้ากล้องแบบนี้ เพราะว่าบ่ค่อยเว้า เว้าบ่เก่งนะคะ เว้าติดๆขัดๆ ฟังบ่น่าสนใจ ทางลงไป ตรงลงไปนี่ ทางนี้ก็จะเป็นนา ของม่วนนะคะ มื้อนี้ก็มาจ่มให้ฟังตามประสาผู้เฒ่า จ่มให้ฟัง <laughs> ว่า เกษตรกร ของเมืองไทย ซึ่งม่วนก็เคยไปประเทศเกาหลีมาแล้วนะคะ ไปแป๊บเดียว แต่ก็จะรู้ว่าทุกอย่างที่เป็นเกษตรของเขานี่รัฐบาลเขาอุ้มมากเลยนะคะ ทุกอย่าง ในหมู่บ้านก็จะมีแบบ รถไถรถ ดำนาจั่งซี้มันก็จะเป็นของหมู่บ้าน แล้วเราก็สิเปลี่ยนมือกันนะคะ เปลี่ยนมือกันเอามาดำ ซึ่งเมืองไทยบ่มีนะคะ ดำนานี่เขาสิบ่ใช้คนบ่หว่านนะคะ แต่เพราะว่าเวลาดำแบบหยอดหยอดหยอดเบี้ยลงไป มันสิเป็นกอนะ ข้าวมันสิเป็นฮวงงาม เพราะว่าประเทศเขาหิมะตก มันสิเกี่ยวข้าวได้แค่ปีละเทื่อ เฮ็ดนาได้ปีละเทื่อ ข้าวเขาแพง นะ ข้าวเขาแพงและมีคุณภาพหอมนุ่ม นะคะ ของเราอยากให้เป็นจั่งซั้นแหม นะคะ รัฐบาลเขาอุ้มทุกอย่าง ตอนนี้รัฐบาลเราก็อุ้มอยู่ แต่จักอุ้มจั่งใดดอก แต่ก็คอยฟังไปนะคะ เพิ่นอาจจะมีวิธีการของเพิ่นก็ได้ นะคะ แต่ไปอยู่ประเทศที่เขาล้ำหน้ากว่าเราแล้วนะคะ เขาล้ำหน้ากว่าเราแล้ว มันคนละอย่าง <laughs> รถกะ มีของไปเอาอยู่สหกรณ์ เขาสิตั้งสหกรณ์แล้วก็ เหมือนกับว่าไปยืมมาน่ะนะ เท่าที่รู้นิดๆ ไม่ได้รู้รายละเอียดมาก เพราะเราก็ไปแป๊บเดียวนะคะ ไผมีความรู้ก็แชร์เข้ามาในคอมเมนต์หน่อยนะคะ เกี่ยวกับเกาหลีเนาะ เพิ่นมีความสามัคคี นะคะ มีความสามัคคี เฮ็ดกันเป็นกลุ่มนะคะ ก็คือซอยกัน มีการ ลงวันที่ไว้ว่าจิดำมื้อนั้นมื้อนี้นะคะ แล้วก็พากันไปซอยกัน นะคะ แถวบ้านเราก็เอิ้นว่านเนาะ น้ำว่าน <laughs> ก็มาซอยกัน อยากให้เป็นแบบนั้นเนาะ อันนี้ก็ ต่างคนต่างเฮ็ดงานนะ คนไทยนี่ก็บ่ได้ขี้เกียจนะคะ ขยันเหมือนกัน แต่เราอาจจะขยันไม่ถูกที่ถูกทาง ทำงานหัวปักหัวปำแต่ก็บ่รวย นะคะ มีมันหยังมาที่จะโอบอุ้มให้ ประชาชน โงหัวได้ในช่วงโควิดนี้เนาะ ก็คิด ถึงจะคิดก็อาจจะเป็นแค่ความคิดน่ะเนาะ ค่ะ ไผมีความคิดหยังดีๆก็แชร์เข้ามาแหน่เด้อค่ะ อันนี้ก็ ชม ทุ่งประมาณ เกือบ150ไร่บ่ บ่ฮอด ประมาณนั้นล่ะค่ะ ประมาณ120ไร่ แต่ของ คนรวยในเมืองมาซื้อไว้ประมาณ 100 ไร่ อันนอกนั้นก็เป็นที่ นี่แหละค่ะ ลุงเพิ่นก็เฮ็ดเบิด ว่าแต่เพิ่นได้ให้เฮ็ดนะคะ แล้วก็ปรับปรุงนาให้ คันนงคันนา ปรับให้เบิดนะคะ เขายังบ่ทันได้ขายอยู่ ก็เอาเงินมาจ่ายค่านาให้แล้ว นะ เฮาก็ ธรรมดาล่ะเนาะ ด้วยความยากจนแร้นแค้นเนาะ ก็เลยต้องดันด้นไปทำงานอยู่ในเมืองนะคะ เกษตรกรใจรัก แต่ว่า <laughs> เงินบ่พอใช้ก็ต้องไปหา นะคะ คันเงินพอใช้ก็ เกษตรกรมันต้องลงทุนสูงนะ ซื้อปุ๋ย ต่างๆ ต้องขยันพร้อม ต้องมีเงินนำนะคะ บ่แม่นแต่มีเงินอย่างเดียวก็จ้างก็ขาดทุนนะ เพราะว่ามันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่สูงพอสมควร นะคะ พามาชมบรรยากาศตอนแลง มีเสียง นก เสียงกา เสียงเขียด เนาะ คิดฮอดตอนยังน้อย นะคะ นอนนา พอบอกว่ามีเสียงเขียดปุ๊บ มันมาร้องโชว์เลย บ่แม่นเรื่องง่ายนะคะ กว่าสิได้ข้าวขนาดนี้ มาตลอดเลยค่ะ ลุงนะ ดึกดื่นมาเบิ่งน้ำตลอด ย้านน้ำบ่พอ ดูดน้ำตลอดเลย มื้อนี้บ่ได้ดูด บ่มีเสียงสูบน้ำ อาจจะน้ำหลายแล้วก็เลยพักไว้ก่อนนะคะ อากาศดีมากค่ะ มาชมทุ่งนา โอกาสหน้าก็สิได้พามา เว้าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับงานนะคะ เกี่ยวกับงาน ทำงานในเมือง ทำงานหยัง ฟู้ดแพนด้า เฮ็ดแบบใด แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือ การจ่ายเงินนะคะ การจ่ายเงินของให้กับบริษัทนะคะ เรื่องการตัดผ่านบัตร ATM มันจะตัดเงินออกไปเลยโดยที่บ่ต้องจ่ายนะคะ พนักงานก็จะไปแขวนไว้หน้าบ้านได้เลย สะดวกสบายค่ะ บ่หักเกินค่ะ บางคนเงินเจ้าของอยู่นั่นหลาย ย้านเงินหาย บ่ค่ะ บัญชีใดที่เฮาบ่ค่อยได้ใช้หรืออะหยัง เอาเงินไว้ในนั้นเลย ให้มันตัดผ่านบัตรค่ะ เช็คได้เลยค่ะ เงินบ่หักเกินค่ะ ต่อไป คลิปต่อไปนะคะ จะเป็นคลิปที่ สอนวิธีการกรอก ลงไปในแอปพลิเคชัน ฟู้ดแพนด้า โดยการตัดเงินผ่านบัตรนะคะ เผื่ออาจจะยังบ่เคยนะคะ ก็จะพาเฮ็ดนะคะ สำหรับคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ สิไปหาแนวอยู่แนวกินเนาะ โอ้ย เบิ่งหุ่นแหน่ ห่วงแต่แนวอยู่แนวกินค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย